ลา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 อุ๊ยเลมอนนี่มันเย็นแล้วนะเนี่ยกลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวพ่อกับแม่จะว่าโอ้ยไม่เป็นไรหรอกเลมี่กลับเย็นกว่านี้เราก็เคยกลับขอผจญภัยต่ออีกนิดนึงดูสิตรงนี้มีบ้านร้างด้วยหา มันใช่บ้านร้างเหรอเลมอนใช่สิเคยดูในหนังเวลาวิ่งเล่นในป่าสุดท้ายเราก็ต้องเจอบ้านร้างเราเข้าไปดูในบ้านร้างกันเถอะเลมี่เอ้ยแล้วเกิดในบ้านร้างมีอะไรอันตรายจะทำไงเล่าโหไม่ต้องกลัวหรอกเราสองคนน่ะเป็นหมาผู้ยิ่งใหญ่ของป่านี้จะมากลัวอะไรกับแค่บ้านร้างเราเลมี่เออจริงด้วยเราสองคนเป็นนักผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่นี่นาลุยกันเลยเลมอนลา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 โอ้โหว้าวบ้านทั้งสวยทั้งสะอาดขนาดนี้ไม่น่าจะเป็นบ้านร้างนะเลมอนโธ่เลมี่อย่าพูดอะไรให้เสียอารมณ์ผจญภัยสิบ้านเนี้ยมันต้องเป็นบ้านร้างถึงจะสนุกก็เจ้าของอะเขาอาจจะเพิ่งย้ายบ้านไปไม่นานก็ได้แต่ตอนเนี้ยเขาต้องมาอยู่แล้วแน่ๆบ้านหลังเนี้ยก็กลายเป็นบ้านร้างให้เราสองคนมาผจญภัยกันไงโอเคโอเคเลมอนว่างั้นเลมี่ก็เห็นด้วยขอสำรวจบ้านร้างแล้วนะ โอ้ เตียงนุ่มๆน่านอนจังเลยอืมกิ้ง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 ไปผจญภัยมาตั้งเยอะได้นอนเตียงนุ่มๆ happy happy งั้นเลมอนขอสำรวจในห้องครัวละกันว้าวมีขนมปังวางอยู่บนโต๊ะด้วยสงสัยคุณเจ้าของบ้านก่อนจะย้ายออกไปคงจะลืมเอาไว้ชิมซะหน่อยดีกว่าอ่ำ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 อุ๊ยอร่อยพอเริ่มกินขนมปังเลมอนก็กระเพาะตื่นเลยหาอย่างอื่นกินอีกดีกว่า ห้องห้องป๊อกป๊อกห้องห้องป๊อกป๊อกในตู้เย็นมีอะไรไหมนะ ว้าวเลมี่เลมี่เจ้าของบ้านลืมถอดปลั๊กตู้เย็นด้วยล่ะของกินเต็มเลยตอนนี้บ้านไม่มีเจ้าของเราสองคนมากินกันเถอะมีทั้งข้าวมีทั้งขนมเรานี่โชคดีจริงๆเลยมาเจอบ้านร้างหลังนี้โอ้โหทำไมของกินเยอะแยะขนาดนี้ล่ะทั้งไอติมโยเกิร์ตพุดดิ้งแล้วนั่นเอาข้าวห่อไข่มากินเลยเหรอเลมี่ว่าที่เนี่ยมีเจ้าของแน่นอนเลมอนจะกินไหมถ้าไม่กินเดี๋ยวเลมอนจะกินคนเดียวก็บอกแล้วว่าบ้านเนี้ยไม่มีเจ้าของเดี๋ยวเรารีบกินรีบสำรวจบ้านให้เสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันเลยไม่เจอเจ้าของก็แปลว่าไม่มีเจ้าของนั่นแหละหอฉลาดมากเลมอนสมกับเป็นฝาแฝดของเลมี่กินสิมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย อ้ำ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 โอ้อิ่มนี่นี่เลมอนชั้นสองท่าทางจะมีอะไรสนุกสนุกนะเลมี่เห็นแวบๆเหมือนของเล่นเด็กเลยอะจริงดิเดี๋ยวมอนปีนขึ้นไปดูให้นะมี่รอแป๊บนึงว้าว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 โอ้โห เลมี่ของเล่นเต็มเลยอุ๊ยเลมี่ขึ้นไปด้วยขึ้นไปด้วยอืมอุ๊ยมีบันไดอยู่ตรงนี้เลมี่ขึ้นบันไดไปสวยๆดีกว่าไม่อยากปีนอย่างเลมอนของเล่นเต็มเลย ตรงนี้มีที่นอนเด็กด้วย บ้านนี้ต้องมีเด็กด้วยแน่เลยอะม่อน อุ้ยมีไม้โยกด้วย สุดยอด เข้าบ้านนี้มีทั้งอาหารดีๆให้กิน มีทั้งของเล่นให้เล่น พวกเรานี้เป็นคู่แฝดที่โชคดีสุดๆเลยเนาะเลมี่เนาะ ฟังฟังดูเหมือนเป็นโจรเข้าบ้านคนอื่นเลยอะคิดมากนะเลมี่ เราจะเป็นโจรเข้าบ้านคนอื่นได้ยังไง ก็บอกแล้วว่าบ้านนี้มันบ้านร้างบ้านร้าง เออ จริงด้วย นี่มันบ้านร้างไม่เป็นโจรหรอกเนาะ เดี๋ยวเลมี่เล่นของเล่นตรงนี้ด้วยดีกว่า วิวดีชะมัดเลยอะดูสิ วิวก็เป็นทะเลสาบ อากาศก็ดี อุ๊ยม่อน ข้างล่าง บ้านนี้มีอะไรเจ๋งๆด้วยล่ะ อะไรล่ะเลมี่ เดี๋ยวเลมี่ไปดูให้แน่ใจก่อนนะ ว่าใช่แบบที่เลมี่คิดหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวจะมาบอก ดีมาก จะเป็นนักผจญภัยต้องหัดช่างสังเกต ลงไปดูเลย เดี๋ยวม่อนเล่นอยู่ข้างบนรออยู่อย่างนี้แหละ รับทราบ รีบไปรีบไป นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ มันจะเป็นอย่างที่เลมี่คิดไหมนะ ลานข้างบ้านเนี่ย มีฝาอะไรอยู่ตรงนี้ มันต้องใช่แน่ๆเลย ฮึบฮึบฮึบจ๊ะเอ๋ ใช่จริงๆด้วย นี่มันอ่างอาบน้ำกลางแจ้งนี่นา โอ้โห บ้านหลังนี้หรูสุดๆ เลมอนเลมอน ว่าไงเลมี่ โอ้โห ว้าว มีอ่างแช่น้ำนอกบ้านด้วย ใช่ใช่ใช่ลงมาเล่นน้ำกันเถอะเลมอน ไม่เอาอะอาทิตย์ที่แล้วเลมอนเพิ่งอาบน้ำเอง เลมี่อยากเล่นน้ำก็เล่นไปเถอะเลมอนจะเล่นของเล่นอยู่บนนี้แหละลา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  ว้าว ฟินอะไรแบบนี้เนี่ยได้แช่น้ำท่ามกลางธรรมชาติ มองดูภูเขาและทะเลสาบ เลมี่นี่ทำบุญมาด้วยอะไรถึงได้โชคดีขนาดนี้นะ ไปเที่ยววันนี้สนุกจังเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ จริงด้วยลูก ไว้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่จะพาไปใหม่นะ อุ๊ย คุณคะทำไมประตูบ้านเราเปิดอยู่อย่างนั้นล่ะคะ นั่นสินั่นสิ ผมก็ว่าตอนออกจากบ้านอ่ะ ผมเช็คดีแล้วนะว่าเราอ่ะปิดประตูบ้านเรียบร้อยอืหรือผมจะงงงงกงกงเลยเนี่ย เข้าบ้านกันเถอะทุกคนฮะทำไมเตียงเละเทะขนาดนี้เนี่ย หนูจำได้ว่าหนูช่วยแม่เก็บเตียงก่อนออกไปนะคะแม่ แม่ว่ามันเริ่มมีอะไรแปลกๆแล้วนะเนี่ย อุ๊ย เสียงใครอะเสียงมาจากทางนั้น ฮะ แย่แล้ว เขาต้องเป็นเจ้าของบ้านแน่ๆเลย เจ้าของบ้านมาแล้วทำไงดีอะทำไงดีอะ เลมอน เลมอน ห้องห้องห้องขอกฟรี ขอกฟรี ขอกฟรี ฮะ เลมอนหลับแล้วเนี่ยก่อนสลั่นเชียว เดี๋ยวครอบครัวกระต่ายก็ได้ยินก็พอดีอะอุ๊ยทำไงอะต้องคิดให้ออก ต้องคิดให้ออก เขายังไม่รู้ว่าพวกเราอยู่ในนี้ ต้องคิดให้ออก ต้องคิดให้ออก ฮะ มีอะไรอีกไหมกระต่ายค่ะค่ะค่ะคุณคะ อาหารในตู้เย็นอะหายไปเยอะมากเลยค่ะ ทั้งข้าว ทั้งขนม แล้วก็ขนมปังที่อยู่บนโต๊ะก็หมดเกลี้ยงตะกร้าเลยค่ะฮะขนมปังของโป ดหนู หมดแล้วเหรอคะแม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขนมปังอะเดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่ แต่บ้านเราอะจะต้องมีโจรขึ้นบ้านแน่ๆเลยค่ะคุณฮะไม่นะไม่นะ พวกเราไม่ใช่โจรนะ พวกเราเป็นแค่นักผจญภัย งั้นคุณดูให้ทั่วๆบ้านนะว่ามีอะไรหายไปอีก ส่วนผมอะจะไปดูรอบๆบ้านข้างนอก แล้วเดี๋ยวผมจะโทรแจ้งตำรวจด้วยฮ่าฮ่าฮ่าจะมาหาข้างนอกเหรอ เดี๋ยวก็เจอเราพอดีอะทำไงดีทำไงดี โอ๊ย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 แล้วเขาจะแจ้งตำรวจด้วย เลมอน เลมอน เลมอนห้องห้องห้องเลมอน เลมอน อุ๊ยพ่อกระต่ายมาแล้วหนีก่อนหนีไปทางนี้ก่อน ไปแอบตรงนี้ก่อน มีอะไรหายไปอีกเนี่ยฮะ มีอะไรอีกคะพ่อฮะนี่โจรมาแช่น้ำเล่นด้วยเหรอเนี่ย ดูโจรที่ขึ้นบ้านเรานี่จะชิวๆนะคะพ่อ ก็นั่นนะสิ ของก็ไม่เห็นจะมีอะไรหายนะ แต่มานอนมากินมาแช่น้ำโจรอะไรของเขาเนี่ยย่อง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 แย่แล้วเราจะไปปลุกเลมอนยังไงดีเนี่ย เลมอนยิ่งปลุกยากๆอยู่ กระโดดเหยียบยังไม่ตื่นเลยทำไงดีเนี่ยทำไงดีเนี่ย เอ๊จะว่าไปบันไดอันนี้เราเก็บไว้ข้างล่างนี่นา ไม่ได้เอามาวางไว้ปีนขึ้นข้างบนซะหน่อย ต้องมีใครปีนขึ้นไปข้างบนแน่ๆแย่แล้วของเล่นลูกเราจะโดนขโมยไปบ้างไหมเนี่ย ต้องขึ้นไปดูซะหน่อยฮึบฮึบฮึบแย่แล้วเลมอนเสร็จแน่เลมอนเสร็จแน่ฮึบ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 ฮะอ้ายเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแม่กระต่าย แม่เป็นไงบ้างคะแม่ มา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 มีคนนอนอยู่บนเตียงลูกค่ะ ฮะโจรเหรอ โจรยังนอนอยู่อีกเหรอใช่ใช่ใช่ค่ะ ฉันกรีดลั่นบ้านขนาดนี้ยังไม่ตื่นเลย สลบอยู่บนเตียงลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณคะ ฉันว่าโทรแจ้งตำรวจด่วนเลยค่ะ ได้ได้ได้เดี๋ยวผมโทรเรียกคุณตำรวจสิงโตเจ้าป่าเดี๋ยวนี้เลยอ้อยอ้อยไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ เลมอนไม่ได้เป็นโจรนะคะฮะแล้วเธอเป็นใครเนี่ย นั่นสิ แล้วเลมอนนี่คือตัวอะไรฮือขอโทษนะคะทุกคน หนูชื่อเลมี่ แล้วที่นอนอยู่ข้างบนอ่ะ พี่ชายฝาแฝดหนูเองค่ะ ชื่อเลมอน เราสองคนไม่ได้เป็นโจรนะคะ ไม่ได้เป็นโจรอะไรกันจ๊ะ เข้าบ้านคนอื่น ใช้ของของคนอื่น กินของของคนอื่น นี่มันโจรชัดๆเลยรู้ไหมอ๋อ หนูหนูไม่ได้เป็นโจรค่ะ เราสองคนเป็นนักผจญภัย ฮะ นักผจญภัย นี่นี่นี่ฉันชื่อบันนี่ ฉันน่ะอยากเป็นนักผจญภัยสุดๆเลย แต่ฉันเป็นลูกคนเดียว พี่น้องก็ไม่มี แถวเนี้ยก็ไม่มีบ้านใคร เพื่อนก็ไม่มี ฉันขอไปเป็นนักผจญภัยกับเธอได้ไหมอะเอาลูกบันนี่ อย่างนั้นได้ไงอะเดี๋ยวเขาชวนไปเข้าบ้านคนอื่นอย่างนี้อีก ลูกก็กลายเป็นโจรกันพอดีหรอก นอนอิ่มชะมัด เตียงก็นุ่มอากาศก็ดี อุ้ยเสียงดังโวยวายอะไรกันเนี่ยอ่าอะไรกันเนี่ยทำไมคนเต็มบ้านเลย เลมอนก็พวกเนี้ยเขาเป็นเจ้าของบ้านนะสิ บ้านเนี่ยเป็นของครอบครัวคุณกระต่าย ดูดิดูดิไหนบอกบ้านร้างไง เงี้ขอโทษนะคะทุกคนพวกเราสองคนเป็นนักผจญภัยครับหาเรื่องสนุกสนุกทำไปเรื่อยๆอ่ะฮึบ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 เข้าใจแล้วจ้าเด็กๆอ่ะก็ชอบทำอะไรสนุกสนุกกันแบบนี้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าแบบนี้มันก็มากเกินไปเข้าบ้านคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตทั้งใช้ของคนอื่นกินของคนอื่นอีกถ้าเผลอๆไปเจอคนไม่ดีอ่ะก็จะอันตรายรู้ไหมคุณคะคุณคะอย่าแจ้งตำรวจเลยค่ะสองคนนี้ก็ดูไม่ได้ตั้งใจจะเป็นโจรอะไรก็แค่เด็กซนๆนะคะพ่อคะแม่คะแล้วหนูขอไปเป็นแก๊งเดียวกันกับเลมอนเลมี่ได้ไหมคะเอาไงดีอะคุณเด็กพวกนี้ก็ดูน่ารักดีนะแต่ผมก็เป็นห่วงเป็นห่วงยังไงก็ไม่รู้มาอยู่แก๊งผมได้เลยครับผมดูแลทุกคนได้เชื่อฝีมือเลมอนสิผมมาผจญภัยมาแทบจะทั่วโลกแล้วเลมอนอย่าขี้โม้นะเราสองคนอ่ะบ้านอยู่อีกฝั่งของทะเลสาบค่ะเราก็ผจญภัยไปเรื่อยๆรอบทะเลสาบแบบนี้ละค่ะเอางี้เอางี้ค่ะคุณฉันว่าให้ลูกไปเล่นกับสองคนนี้ก็ได้นะก็น่ารักดีแล้วลูกเราก็เหงาด้วยไม่มีเพื่อนแต่หนูสองคนอ่ะต้องสัญญาก่อนว่าจะต้องเป็นเด็กดีไม่ทำอะไรแบบนี้แล้วนะมิงั้นน่ะแม่กระต่ายจะไปฟ้องคุณพ่อคุณแม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้เลยครับได้เลยครับอย่าฟ้องพ่อแม่ผมเลยนะคะอุ๊ยเลมอนพูดถึงพ่อกับแม่ทำไงอ่ะนี่เย็นมากแล้วกว่าจะกลับบ้านมืดตื่นโดนดุแน่เลยไม่เป็นไรเด็กๆบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามทะเลสาบใช่ไหมเดี๋ยวขึ้นเรือเลยเดี๋ยวพ่อกระต่ายพายเรือไปส่งกลับทางเนี้ยเร็วกว่าจะไปวิ่งอ้อมทะเลสาบหนูขอไปด้วยนะคะพ่อได้เลยได้เลยพ่อจะไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของเลมอนกับเลมี่ว่าลูกของเราสองครอบครัวจะมาเป็นเพื่อนกันแล้วก็รู้จักกันเอาไว้เย่เย่หนูจะได้มีเพื่อนแล้วเย่เย่เลมี่จะได้มีเพื่อนเป็นผู้หญิงแล้วเล่นแต่กับเลมอนผู้ชายเริ่มจะเบื่อแล้วล่ะเย่เย่แก๊งผจญภัยของเราจะได้มีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งรวมเป็นแก๊งสามแสบแล้วครับ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ